อง โอ้สภาพเบ็ดพี่น้อง หมุนหมดเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผมไฉไลสายลุยอีกแล้วครับ วันนี้ก็อยู่การดักเบ็ดอีกเช่นเคยครับพี่น้อง หมายกับหมายเดิมครับหมายใส่เหยื่อสีเดือนมาคลิปก่อนนี่นะครับ คลิปที่ผ่านมานั่นแหละครับ มาใส่เหยื่อสีเดือนไม่คือครับวันนี้ได้เหยื่อฮวกมาครับ เราจะลองมาแก้มือ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ลมแรงเหลือเกินพี่น้องไม่รู้ลมอะไรครับ ลมแรงหลายวันแล้ว เบ็ด50กว่าคันครับวันนี้ เอาชุดเก่ามาด้วย10คันครับ เบ็ด ชุดใหม่นั่นเหลือ40กว่าคันเลยเอา เพิ่มอีก10คันครับ เป็น50กว่าคันครับ ไปว่าแล้วก็จะเริ่มลงมือแล้วพี่น้อง ลุยกันเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับ นี่ครับคันสุดท้ายของเรา เหยื่อก็ไม่ค่อยงามเลยครับพี่น้องวันนี้ ออกขามาแล้วครับ เอามาไว้วันเดียวออกขาเลย เหยื่อมัน แก่หมดครับมันจะเป็นลูกกบหมดแล้วครับ นี่ครับเราก็ใส่มาถึง หมายน้ำลึกพอดีครับ ก็ใส่มาจากนู่นนะครับพี่น้อง กระท่อมตรงมอไซค์จอดนั่นแหละครับ เราใส่ขึ้นไปนู่นครับ หลักวนวนไปนู่น อ้อมขึ้นไปนู่นครับ หลักวนกลับมานี่ครับ มาจบอยู่นี่ครับสุดท้ายครับผม เราดูผลงานครับผมพี่น้องจะมีความหมานไหมวันนี้ วันนั้นใส่เหยื่อสีเดือนเหยื่อใส่เดือนใหม่นี่ ใหม่คลือเลยครับแต่ปลาไปมีกี่ตัวเอง วันนี้เลยลองเอาเหยื่อหวกมาครับ มาดูว่าผลงานจะเป็นยังไงครับผม เราติดตามชมนะครับพี่น้อง เราลุ้นไปด้วยกันครับผม แล้วขอตัวไปนั่งพักสักแป๊บหนึ่งก่อนครับ ไปพาละดูเราพอค่ำจะ รอบนะครับ ไปครับพี่น้อง ในเวลา ดูเบ็ดเรารอบแรกแล้วครับ รอบมาค่ำ ตอนเดินดูรอบค่ำนั้น มาได้ตัวครับพี่น้อง ได้ใส่แต่เหยื่อครับ วันนี้รู้สึกว่าเหยื่อหมดดีเหลือเกินเหยื่อฮวกนี่ก็ได้ ปกติไม่ค่อยหมดนะครับหมายนี้ นี่ก็2 ทุ่มครึ่งกับ3 ทุ่มแล้วครับนี่ เขากินน้ำออกมาแล้วครับ ลองออกมาดูเจ๊งนี่ครับวันนี้ ไปเดี๋ยวมีแต่มีตัวไงถ่ายรับชมกับผม ผมก็ดูจากทางลึก ขึ้นไปก่อนนะครับนี่ คันแรกเหยื่อยังอยู่ดี เดี๋ยวมีแต่มีตัวได้ถ่ายรับชมนะครับ พี่น้องพอตะกดกล่อง เดินมาถึงคันที่สอง โอ้สภาพเบ็ดพี่น้อง หมุนหมุนเลยครับ แต่ทำไมมันเงียบๆโอ้โหไม่อยู่แล้วพี่น้อง มาช้าเกินไปครับ ดูเบ็ดครับหมุนหมดเลย ครับ ปลาเขาแรงหมดเลยครับ โอ้โหเวลามา แต่วันก็เบ็ดก็อยู่เฉยพอแต่มาดึกก็ ไม่อยู่พี่น้องเอ้ย แล้วตรวจสอบสภาพตะขอเบ็ดก่อนครับ โอ้ยังไม่งางครับยังอยู่ดีครับ ถ้าผมใส่เหยื่อไปตองนะครับพี่น้องเสียดายครับ คันที่สองครับลงมาคันที่สองแล้วนี่ มาแล้วครับพี่น้องแต้มแรกของค่ำคืนนี้ครับ แต้มแรกของรอบนี้ โอ้ย นี่ครับ ใส่ตำน้ำพริกครับผม พอได้อยู่ครับ ปลาน่าจะไม่ตะลุนเลยครับ ใส่ใหญ่ๆน่าจะ ยังไม่ค่อยมีครับ แต่ว่าตัวที่รุดขั้นแรกนั่นโอ้โห ผมว่าไม่น่าจะน้อยครับ เพราะว่าปลาตัวที่รุดนี่มันก็ต้องใหญ่อยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติครับ แต่ว่ารู้จักสภาพเบ็ดก็ใหญ่จริงๆนะครับ พันกัน ปลาเขาแหลกหมดเลย เราก็รอให้ดีใจมากกันพี่น้องเดินมาหนึ่งครึ่งนึงแล้วครับนี่ได้หนึ่งกัวครึ่งแล้วครับผมว่าเห็นแต้มแรกนี่นะครับ เขาอยากเจอผมมันๆครับ ครับพี่น้องรู้สภาพเบ็ดคันนี้ครับ ปลาไหลแล้ววะกินยัง อยู่ไหมครับ ดึงเข้ามาข้างหน้า เดี๋ยวผมดูนะครับพี่น้อง แต่ผมว่าไม่น่าจะอยู่แล้ว ซี่มันเงียบนี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรครับ เบ็ดหักครับ หัวจุ่มไปอยู่ในน้ำนี่ ผมดึงขึ้นมาเมื่อกี้นี่ครับ ผมเลยถ่ายดูตอนนั้นครับ นี่ครับ ดูตะขอเบ็ดครับพี่น้อง อันนี้ครับ เหยื่อตงของแท้นี่ครับนี่ โอ้โห ปลาไหลครับพี่น้องยังไง ถ้าปลาไหลก็โคตรปลาไหลเลยครับนี่ แต่ว่าไม่น่าจะปลาไหลหรอก ผมว่า น่าจะโคตรปลาเลยครับตัวนี้ โอ้ พี่น้อง มันให้ตะลึงเนี่ยครับ นี่นะครับ มันทำตะขอเบ็ดให้เป็นอย่างนี้ได้ยังไงครับ ผมไม่ได้จัดฉากนะพี่น้อง มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ โอ้โห งงเลยผม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ป๊าดพี่น้อง เหยื่อตงดิ่งเข้าปันก็เอาคนเอาไอ้ค้อนทุบพี่น้อง นี่ครับ เบ็ดกะหักครับ โอ้ ในคันที่หัวจุ่มน้ำเมื่อกี้นี่ครับ อันนั้นรอยปลาไหลครับ อันนั้นรู้อยู่รอยกิน พันก็เขาดึงเขาหกคณาครับ แต่อันนี้ครับ ดึงเป็นหักหัวจุ่มไปอย่างนี้ครับนี่ นี่ครับ ปลายเบ็ดยังเปียกๆเลย รอยผมดึงขึ้นนี่ <coughs> โอ้โห พี่น้องเอ้ย มันไม่ใช่อาหารของเราเลย อันนี้ก็ถือว่าโคตรปลาเลยครับนี่ ทำตะขอเบ็ดได้ขนาดนี้ ไม่ธรรมดาแน่นอนครับปลาตัวนี้ โอ้ ปล่อยเข้าไปพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ได้กูดูมาได้อีกสองสามคันครับ นี่อาการครับคันนี้ นี่ครับ โอ้ ใส่สวยครับ เต็มกำปอกอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าเกือบจะผอมไปครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่นะพี่น้อง ไม่ผอมมากครับ เสียดายค่าตะของามหายเลยพี่น้องเอ้ย พูดถึงเราเจ็บใจยิบหายเลย มันปลาไหลพี่น้องผมเรา โอ้โห ไม่เคยเห็นอย่างนี้เลย ยังง้างก็ง้างออกหน่อยๆครับ อันนี้มันเหยื่อตงมาเลยครับ โอ้ย อยากจะบ้า เอา ขออนุญาตเก็บแต้มนี้ครับผม ครับพี่น้อง ผลงานเราเมื่อกี้ก็สองแต้มถึงอย่างที่เห็นเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ช่อนสองแต้มครับ แช่ไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผมจะนั่งเซาเมื่อยจัก 10 นาที 15 นาทีครับ ได้ไปดูจักรอบครับ ตอนนี้ 3 ทุ่ม 10 นาทีครับ เดี๋ยวประมาณ 3 ทุ่มครึ่งแล้วจะลองไปเดินดูจักรอบครับพี่น้อง โอ้ ก็มีรุ่น มีรอยหลุดรอยพันอยู่สามสี่คันนั่นแหละครับ แล้วก็ตะของ้างคันหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ ยอม นี่ผมนั่งอยู่กระท่อมนี่แหละครับ ท่อมที่ถ่ายดูตอนกลางวันนั่นแหละครับ แล้วผมนั่งพักสักหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยไปลุยด้วยกันในจักรอบครับ ว่าจะมีความหมานไหมอีกรอบหนึ่ง สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ได้เวลาเก็บกูเบ็ดแล้วครับ นี่กูเนี่ยสองคันนะครับ ยังไม่มีอาการนะครับผม มีใจมีตัวไงได้ถ่ายรับชมแล้วครับพี่น้อง ขออนุญาตกูไปเลยนะครับ ครับพี่น้อง กูเบ็ดมาตั้งหลายคันก็เห็นมีอาการครับผม ปลาซ่อนครับ ปลาซ่อน ช่อนใส่ตำน้ำพริกครับผม ตัวเป็นแต้มที่ 2 ของเช้านี้นะครับ แต้มแรกผมได้ถ่ายชมครับผม ปลาหมอครับ หมอซีพีตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเลยนะครับ นี่ใหญ่ครับ บอกตอนนี้อ้วนเลยครับ ช่อนแต้มที่ 2 ครับผม มันหมานครับผม ขออนุญาตเก็บครับ พี่น้อง ข้างหน้ามันมีอาการครับ ช่อนครับ ปลาช่อน เต็มตัว เต็มตัว ช่อนใส่ตำต้มปลาครับผม เก็บอีกแต้มหนึ่งครับ มันหมานครับ ครับพี่น้อง ดูสภาพเบ็ดคันนี้ครับ คันสุดท้ายแล้วนะครับนี่ ทำไมมันหมุนปุยอย่างเงี้ยครับพี่น้อง ดูครับ นี่ปลายเบ็ดครับ ไม่เงียบอ่ะนี่ โอ้ย ไม่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ตรงนี้หลุดติดต่อกันสามหลังเลยครับ ตรงนู้นบ่อนหลังหนึ่ง บ่อนไฟผม สภาพเบ็ดก็เกือบคือกันนี่เลยครับ มีแต่ปลาหมุนปุย แต่ผมไม่ได้ถ่ายดูเฉยๆครับ โอ้ เสียดายพี่น้องเลย ปลาเมื่อกี้ในลึกนี่ครับ ตรงเบ็ดเหลือหน่อยๆ นี่ ไม่อยู่ครับ นี่เป็นเบ็ดไอ้ชุดเบ็ดเก่าปีที่แล้วครับ โอ้โห ดูตะขอเบ็ดพี่น้อง แล้วมันงมเขาแรงเลยครับ นี่ครับ บิดเลยครับ เห็นไหมครับ ตะขอเบี้ยว ตะขอบิดเลยครับ ทำไมไอ้คันหลุดมันเคยจะมีแต่ ดูทรงเหมือนจะใหญ่เลยพี่น้อง แต่ว่าทำไมตัวที่เราได้ฮะมันมีแต่รุ่นตำน้ำพริกมัน โอ้ เสียดายพี่น้อง คันสุดท้ายแล้วครับ แบตหมดแล้วครับนี่ แล้วผมไปสรุปยอดให้ดูกันรถอีกทีหนึ่งครับ ครับพี่น้อง เรากูเบ็ดเสร็จแล้วครับผม ผลงานเช้านี้ก็ 3 แต้มครับ ปลาหมอซีพีตัวหนึ่งครับ ดูครับ 3 นิ้วเต็มเปี้ยเลยครับ ปิดกับมิดครับ 3 นิ้ว ช่อนสองตัวครับ ช่อนก็ใส่ตำน้ำพริก เมื่อคืนอีก คืนกี่แต้มผมลืมเลย เมื่อคืนก็ 2 แต้มครับ รวมเป็น 5 แต้มพี่น้อง โอ้ ยิ่งดักยิ่งแย่เลยเบ็ดนี่ ยิ่งแต่ไม่ค่อยหมานครับ ยิ่งแต่ดักก็ได้ มาดูรอบดึกเมื่อคืนก็ไม่มีแต้มครับพี่น้อง ที่ว่าอยู่เฝ้ารอดูอีกรอบหนึ่งก็ไม่มีแต้มครับ เลยไม่ได้ถ่ายครับ เลยถ่ายรอบเช้าให้ดูเลยครับ รอบเช้าก็ง้างอีกคันหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ง้างนะครับ ตะขอมันหุบเข่าอย่างไงไม่รู้ครับ มันบี่เข่าเลยครับ นี่ครับ คันนี้ครับ ตะขอบิดเข่าเลยครับ เขามีแต่ง้างออก อันนี้มันหุบเข่าครับ แล้วก็บิด นี่ครับ เบี้ยวเลยครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ ปากเขาหมุนหมด นี่ครับ ไอ้คันที่ง้างเมื่อคืนนี่ เราก็เบ็ดหักเลยครับคันนี้ ดูครับ ปลาลายกินครับ เหยียดตรงเลยครับ เลยอยู่จะงอยนิดเดียวนี่ อันนี้เบอร์ 15 นะครับ แต่คันที่บิดมาเช้านี่เบอร์ 16 ครับ อันนี้มารุไซโกครับ เบอร์รุไซโกยังบิดครับพี่น้อง โอ้ ยอมใจแล้ว ปลาใหม่นี่ เอาตัวกินยากเหลือเกินครับ แต่เวลาเรามาเฝ้าดูก็ไม่กินครับ พอเวลาเรากลับบ้านมารอบเช้า เหมือนรอยหลุดใหม่ๆ เลยพี่น้อง คันเบ็ดยังเปียกๆ อยู่เลยครับ ขนาดว่ามาแต่ตี 4 นะพี่น้องนี่ อ่ะ พูดมากแล้วครับ มันไม่ใช่อาหารของเราเลยพี่น้อง ถ้าในอาหารของเราแล้วมันก็เสร็จเราเองนั่นแหละ อ่ะ ขอฝากผลงานด้วยครับผม กับช่องไฉไลสายลุยครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผม ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมพี่น้อง แล้วคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ผู้ติดตามใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิป ขอบพระคุณอย่างสูงครับผม ไปแล้วครับผม